Uh, yeah. Bring you up.
หมูหอย เอาใบไอ้ไม้ใบใบใบให้มันกิน เอาใบหมอนให้มันกิน สี่ห้าตัวละ ลองเบิ่งครับ <laughs> เรียกหมหอยเรียกหมหอยโขก ครับผม บ่มันปลาไหลได้มันหอย โป้งมังกรครับ นะ สวัสดีครับผม พบพอกันตอนเช้าอีกแล้วครับคลิปนี้ พาไปยามปลาไหลครับคลิปนี้ครับผม ผักขากำลังงามเลย จักสิมันประมาณนี้เลยนะครับ ไป ไปเบิ่งกันครับ คลิปนั้นก็ถือว่าสำเร็จครับคลิปนี้จะ ไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต่อไปรอลุ้นกันพร้อมๆกันครับไป ไปครับ มาลุ้นน้ำกันยาวๆนี่ครับเตาคนนะ ต่อเต่ารังตุง ทอถุง <laughs> หาบาทสิบบาทก็เล่นไปครับ ไปลุ้นปลาไหลน้ำกันดีกว่าครับ กล้วย จักสิมานประมาณเด้อ คลิปที่แล้ว สองตัวบางใหญ่เลย ใบกะเพรา พอเฒ่าเราเฮ็ดดักไว้เพิ่ม อีกสองอันครับ ให้เบิ่งเด้อ เราดักไว้ใส่บ่ เราเฮ็ดดักเพิ่มครับ ไม่รู้แล้วเราเอาเยอะอย่าง นี่กันนะ บ่อนหน้ากำลังงามๆเลยบ่อนหน้า สายบ่อน มันแกงขอทา นะครับพวกเรา เป็นไอ้นอเสาดีเนาะ ปลาเข้าไปตายข้างใน เรายกไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชม ได้ปะ <laughs> บิดจัดครับ บ่ได้ครับงวดนี้ ได้แต่บอกหอย แล้วจะเอาไปปล่อยไว้ในโอ่งครับบอกหอย หอยปล่อยไว้ในโอ่ง ให้มันออกแม่แพร่ไข่เป็นบอกหอย บอกหอยโข่ง แล้วลองเอาไปเลี้ยงบ้างครับ ได้บอกหอยไปเลี้ยง แล้วเสียไปเลี้ยงบ้าง หลายหน่วยเลย อืม เดี๋ยวลงคือเก่าครับ ประมาณครับพิบเนี่ย ไหนจะบอกหอย เป็นของดักกุ้งครับเอามา เอาเหยื่อผูกใส่ล่องออกมาใส่เบิ้ง ปลาไหลเขาเซยไหม กับกบหมดคลิปที่แล้ว ครับ เดี๋ยวนะ เอียง ประมาณแค่นี้แหละ ได้บักหอย โอ้โอ้ หอยหอยโขงก็เขาเอิญตัวใหญ่ชาวบ้านผมเอิญหอยโขงครับ <laughs> บ่หวานครับพี่เนี่ย <laughs> ได้บักหอยโขงเอาบักหอยโขงไปเลี้ยงต่อ <laughs> ประมาณประมาณประมาณ เบิดสบอ อะไรก็ได้ เอาละครับเดี๋ยวลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันมั้ง คลิปนี้ พามายามปลาไหลเป็นเคย แต่บ่หมาน <laughs> ไหนแต่บอกหอยหมันบอกหอย แล้วจะไปเลี้ยงต่อนะครับครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.